อืม
เอ้านี่ก็ ATHENA ลำขวาเนี่ย ดูผิดปะเนี่ย สีเขียวๆเลย
ไม่ผิดพี่
เนี่ย ATHENA แน่นอนเกรด2เนี่ย
ไม่ไก่ผมน้อย
ดูผิดปะเนี่ย
ไม่ผิด
ไอ้เหี้ยแล้วลำนั้นปักอะไรอ่ะ ไอ้ลำนั้นน่ะคือลำที่ออกมาจากพันเดอร์ไอ้ลำซ้ายไกลๆนู่นน่ะ
เอาเรือปักอย่างอื่นนะ
แต่ไอ้หน้าเนี่ยของจริง
ไปดา คนเรือมาทางเราแล้วพี่
โอ้โห
ผมปรับไปกลาง
เอาไงพี่หักขวาไหมหรือว่าจะเอาข้างยิง
หักขวาหักขวาหักขวามันไปทางฟี
ปาดหน้านะ อ๋อมันไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ยใบดากสองลำเลยวะ กูไม่เรียกดาร์กกูเรียกดากแม่ง ซูกาเปรียก
ปาปี้หมูยันโย
เฮ้ยมันเก็บใบแล้วมันเอาแน่ไอสัตว์กูดูจากทรงแล้ว
ไม่ต้องเปิดกูเปิดก่อนเลย
เฮ้ย
ผมเชนตายหนึ่ง เชนไม่โดน
เชียต้าแม่งเชนแม่นว่ะ
โดน เสาหักหมด
บอดได้พี่เก็บใบแล้วไปดิ
เดี๋ยวผมไปบอก
เดี๋ยวพี่นวดให้ต่อ ไปเลย ได้ไหมได้เรื่องไหม
ตายหนึ่ง
โอเค
คนหนึ่ง
โอ้โหเรือแม่งต่ำว่ะ
เอ๊ะผมตาย
โอ้
ทำไมมันสไนผมนัดเดียวแล้วผมโดนฟันทีเดียวตายเลยวะหรือว่าผมโล แต่เสามันหักหมดสมอดอกก็น่าจะยิงได้นัวๆอยู่พี่กระสุนกดเรือไปเลยก็ได้นะ
บนเรือ
อืม อยู่บนเรือผีกับผมคนหนึ่ง
พี่บอด
ได้ เดี๋ยวผมยิงต่อให้ ที่ชะลอไปเรือเราอยู่ใช่ไหม
รออยู่
เขาออกประตูละ
เร็วเร็วเร็วกลับมา
มันสไนแม่นอยู่นะคนหนึ่งอะ
ส่งเวลาอยู่ แม่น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 ผู้ชายอะ
ตัวผู้หญิงนะที่ผมโดนอะ โอ้ยพี่ไม่ได้หักสวยเลย
สายหนึ่ง สายสอง
กำลังรีบกลับไปพี่ สวยพี่สวย ตรงกลางไปจะไปละ น้ำถึงชั้นไหนละ
ตายสาม น้ำกำลังจะขึ้นเยอะ
พี่เช็ค storage เช็คกล่อง supply ละ
เฮ้ยของมันอยู่ในนี่หมดเลยของมันอยู่ในนี่หมดเลย
โอเคงั้นปล่อยจม กล่องเนื้อพี่
ได้เนื้อเม็กมาหนึ่ง
โอเค รูเยอะแล้วเนาะ
น่า จมแน่นอน ของอยู่ใน storage หมดเลยจม
ผมเก็บไปเรือละ
สวย
รอดึงของ
ได้เลย
เดี๋ยวผมเตรียมพกไปรอดู back spawn
ได้
กลับเรือป่ะพี่ เรือเราลง
ไม่กลับอยู่แถวนี้แหละ เองเอาเรือมาเลย
เนี่ยเรือถึงแล้ว
หักไปริปเปอร์ได้เลยเพราะมาโซน W ละ
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอเคปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเวลา มันก็น่าจะเป็นท่าเรือแหละถูกปะ
อืม
ต้ามันเปรี้ยว
ได้เลย ได้
ธงพันนะต้า สีเขียว มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว ขับดิ่งมาหาอยู่
ได้เดี๋ยวต้องไปบอกเดี๋ยวเช็คเบอร์พัน
มาอยู่อะ
ผมเอาของเข้าลังอยู่นะ ถ้าเริ่มหมุนๆแล้วบอก
มันยิงมาแล้วต้า
ได้
มันยิงแคนนอนเปิดมาแล้ว มึงเอายังไง
ผมเปลี่ยนเนื้อปั๊บผมเข้าไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย เกือบโดนกูไอ้สัตว์
อ่ะ
ต้ามันยิงแม่น
อุ๊ย
มันยิงแม่นเลยอะ
ผมขึ้นเรือได้
พี่หักซ้ายหลบก่อนนะพี่ออกจากเวก่อนนะ โอ้ my god โหมันยิงแม่นจัดเลยอะ พี่ออกจากเวก่อนมานึง
ได้
รีแพร์เรือปะอัดเสาด้วยอัดเสาด้วย
ได้
วันนึงนะพอรู้ว่ามันไม่ใช่ ATHENA แล้วผมก็ไม่ค่อย
ไปเล่นฟอร์ดก็ได้พี่
ข้างหน้านะ
เราไปเล่นฟอร์ดข้างหน้าเออ
พอมันไม่ใช่ ATHENA ผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่มันแล้วอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการนะ ผมอยากได้แค่ ATHENA แค่นั้นเอง มันหาปูนตามมาแล้ว ขุดเสาเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
กินเลยดีกว่านะเนี่ย ฟอร์ดอยู่ขวานี่ปะฟอร์ดอะ หลังหินนี่มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าเพื่อนมัน comeback มาจะยุ่งกว่าดิ ก็เราควรรีบไปขายก่อนนะ ไปแล้วครับ เฮ้ย quest ไม่ได้กระเตื้องเลย
ผมงงว่านัดแรกผมยิงเชนโดนด้วยคือแบบว่าผมหัก
โดน
คือแบบ
สวยเลยอ่ะ
ที่ผมเล็งอ่ะมันซ้ายไปเยอะมากพี่แล้วแม่งดันโดนแบบขอบนิดนึงพอดีอ่ะเออ
ไม่คิดว่าน่าจะโดน คือเรือมันเร็วด้วยเหรอมั้ง
ผมก็เลยแบบพี่ว่าพี่นัดแรกไม่โดนแต่แม่งเสือกโดนเฮ้ย
โดน เดี๋ยวความคาดหมายไง ตามปะวะถ้าไม่ตามไม่ไปขายเลย
แล้วผมก็เชนอีกนัดแล้วผมก็เชนอีกนัดโดนเสาหลังพอดีเอ้ยเสาหน้าต่อ
สวยเลยอ่ะ
อืม
สวยงามเลย
เอ้ยมันยังไล่มาอยู่พี่ต้องหักไปซ้ายฟอร์ดพี่
อ่ะ
คือมันตามลงมามันชิดเราแล้วพี่ต้องหักซ้ายไปฝั่งซ้ายฟอร์ดเลย
นี่ไง เอ็งดีดขึ้นไปก่อนปะล่ะพี่หักให้
ได้ได้เออไม่ทันแล้วพี่หักซ้ายไปเลยเดี๋ยวโดดลงปกติเอา
หักซ้ายเลยนะ
อืม
เอาใบลงดิออกไหม เอาป้อมไหนป้อมหน้านี่เลยไหม
อืมประมาณนี้เลย
อุ้ยมันอยู่ในหินว่ะ เอาชุดเดียวจอดอะมีกดเรืออีกไหมต้าเฮ้ยพี่มี
มี ในถังอะมี
ระวังกันพาวบนนี้นะโดดดิ
ได้
โอ้ยเฮียยิงไกล
พี่วกกลับซ้ายก็ได้นะยูเทิร์นอะ
เนี่ยพี่วนรอบก่อนเนี่ยก็วนให้เองเล่นเหมือนเดิมไงตาม
โอเค
step อะ มีระบบปืนใหญ่ได้ไหม ตามขับตามนะ กูเล่นใบเต็มเลยแล้วกัน
ผมว่าจะเสี่ยงยิงกระสุนดักส่องเอาไปเลย
เอาดิถ้าจอดได้เลยก็สวยอะแล้วพี่วกกลับมารอบนึงตูดเรือได้เลย โดนไหม
โดน
สวย ยัดต่อเลย กำลังกลับไป ต้ามีบันเดอร์ป่ะเสาหักสวย บันเดอร์ดิบันเดอร์อย่าให้มันขยับได้ เดี๋ยวพี่เข้าตูดเรือแล้วยิงชงไปเลย
ผมยิงตรงอันนี้อยู่
พี่ปาดหน้าเรือดีกว่าอย่างเงี้ยเรือมันเบี้ยวมาก เชนหมดเหรอ
หมดแล้วพี่ ผมยัง bundle อยู่ bundle ผมหมดละ เดี๋ยวผม chain อีก cannon อะหมดแล้ว ได้ cannon มาเพิ่ม
ไม่โดน
bundle มาเพิ่ม อุ้ย คิดว่าโดนเรือตัวเอง
เอาหักละ
ผม bundle โดนอยู่พี่ ผมยิงกระสุนเต้นไปแล้วผมไปบอดละ
พี่กดเรือมีคนตาย กดเรือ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 เรือ
โอเค
พี่บอดช่วยพี่บอดช่วย เดี๋ยวพี่บอดช่วยต้า
ผมยิงกระสุนเต้นไป
ใช่ได้ อีกหนึ่งชุดดีกว่า
พี่ยิง cannon เรื่อยๆพี่มันดักบอดผม พี่มันดักบอดสองคน
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ผมขึ้นบันไดให้ยึกบันไดให้ พี่ยิงกระสุนเคิร์ดให้หน่อย
เอาเคิร์ดอะไรอ่ะนั่นนึงนะ
เคิร์ดเต้นอะไรอย่างเงี้ย
มีเมามีเมามีเมา ขึ้นไม่ดีว่ะต้า โดนโดนโดนเมาเมาขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้จะขึ้นตอนเนี้ย
ผมเมาด้วยประเด็น
โดนอีกหนึ่ง โดนคน iron พี่ยิง iron ช่วยต้า
สวย
มันตายมันตาย
ผมเมาอยู่พี่
โอเคโอเค
พี่ยิงเรื่อยๆผมปวดมันอยู่
ได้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 
มันวิดน้ำไม่ได้ โอ้โหพี่ผมยิงแม่งไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยมันชุบด้าชิบหาย จมจมจม
จมปะ
จมจมจม
GG iron อีกหนึ่งว่ะ
มันชุบคนหน้าหน่อยพี่
เออ
คือแบบว่าผมอยู่หน้ามันอะมันชุบต่อหน้าผมเลยอะ ตายหนึ่ง
GG สวย
เหลือหนึ่งพี่
อยู่บนเรือคนหนึ่ง อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะโดนทุกเม็ดนะครับ
พี่ผมจำเลย พาปืนผมขึ้นหน่อย
GG GG bro GG ขึ้นเรือมาโดนทุกเม็ด ไอ้น้องแป๊บนึงมัน drop สมอเราว่ายมาได้ไหม
ลงไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ชี้อ่ะบอดเลยเหรอวะ เออ หลับไปก็
นี่ไง
กลางใบกลางใบ
อุ้ยอุ้ย บัตเดิลว่ะ
กลางใบยัง
กลางแล้วกลางแล้วไป
ลำหน้าไม่ได้สนใจอะไรมันนะ เฮียมันเฮี้ยมจังวะก้าวมาถึงมันดีดคนมาเลยอะ
เออ แม่งปาบันเดอร์ใส่ผมอ่ะ
เฮ้ยมันวนกลับมาเหรอ ก็เอาดิ
ใช่มันน่าจะวนเล่นกับเราอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่อุดเรือกัน เกียรติหนึ่งก็รีบเอาไปขายได้ หายาก ยิงได้ยิงก่อนเลย เฮ้ยมึงเชนเลยเหรอ มีน้อยนะ เฮีย มึงเชนเลยเหรอ วะ
Friendly, friendly, I'm friendly.
มันบอกว่า friendly
Friendly, friendly, friendly.
มีคนอยู่ใน น้ำ
Friendly, guys.
ฮัลโหล
Friendly, friendly.
บอก friendly ว่ะเก้า เพื่อนมึงยังยิงกูอยู่เลยไอ้สัตว์
เออ
เราไม่ต้องสนใจคำพูดมันเพราะว่า มันอาจจะแบบหลอกขึ้นเรือเราแล้ว drop สมอ
ใช่
What?
มันส่งคนมาบอดเรื่อยเลยนะ
อ่า
ส่งมาอีกแล้วเก้า
โอเคไป
ระวังหน่อยนะ ระวังคนบอดเก้า
ดูอยู่
มันหักเป็นวงกลมตอนเนี้ย เอ้ยคืน เฮ้ยทำไมเรือมันนิ่งๆวะเก้า เฮ้ยไม่ดูเรือ หายขับเสิร์ฟหรอก
เดี๋ยวนึงนะ
เออจะเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟเนี่ย
หาออกแล้วหาออกแล้วหาออกแล้ว
เฮียดีไม่โดน
มีคนมาบอดเรื่อยเลยว่ะ
โดนอยู่นัด
อยู่ในน้ำ โอ้ว่ายน้ำใหญ่เลยว่ายน้ำใหญ่เลย
อุดเรือก่อน ขับเรือไปเดี๋ยวพี่อุดให้
อะไรขอบคุณ
เพราะถ้าเองปล่อยคันเลี้ยวแล้วเรือไปเสิร์ฟมันนะคือจบเลย I'm friendly เพื่อนมึงยังยิงอยู่เลยไอ้เวน แต่เรือมันสู้กับเราแน่ๆมาไง
อุ้ย ตกเรือ
เงือกได้เงือกได้ เอายิงจนเสาหน้าหักอะมึงคิดดูแล้วกัน
อ่ะ
เงือกปะ
ใช่พี่ เอามาแล้ว
เฮ้ยเรือมันเก็บใบสนิทว่ะ กลับแล้วใช่ไหมป่าเรือหน่อยตรงที่ปักเพชรอะ
โอเคไป
ดูกระสุนปืนใหญ่ก่อนดิโอ้ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่มา ขับเรือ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  เสากลางหัก หักซ้ายสุดหักซ้ายสุด9
อันจริงพี่
นี่ต้องห่อใบด้วย คือสมอยังไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ยังไม่จำเป็นเข้าใจปะ อันไหนที่มันสำคัญน่ะ ยังทำก่อน คนในน้ำ หนึ่งนัด
มันเดินอีกแล้ว
ไปไหนละ
อยู่ฝั่งเรา
ไปวะเรายิง
เรืออยู่
safe หน่อยดีกว่ากระสุนเราลดลงเรื่อยๆไม่รู้ของมันมีเยอะเท่าไหร่อะ แต่มันก็เพิ่งเกณฑ์หนึ่งมันก็น่าจะ ไม่ต่างกับเราเท่าไหร่หรอกมั้งแต่ลำสามมันจะเยอะกว่าหน่อยนึงอะ supply แต่ของเราพี่ว่าของเราเยอะกว่าว่ะเราได้ฟาร์มไว้นิดหน่อยแล้วอะ ส่งคนมาอีกแล้ว ความยิงไปเนี่ยพี่ขี้เกียจยิงแล้ววะ ยิงไม่ถึง เองเก็บใบครึ่งใบดิ มีคนตายว่ะโดนไอรอน
อ่า
โดนรัวๆ เก็บใบว่ะ พี่จะลองไปบอร์ดดีไหมวะ คืน
ขึ้นละ
ไม่น่าได้ ยัง เราเสาหักอีกรอบหนึ่งพี่ว่าจะไปนะ ตามส่งมาบอร์ดนะ มาส่งคนมาบอร์ดนะ
โอเคพี่ มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นตรง ซ้าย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 แล้วซ้ายแล้วซ้าย
ตายแล้วพี่
โอเค
อุ้ย ผมตกเรือนะ
ไม่รู้เรื่อง
นี่ผมว่าผมขึ้นเรือได้
ขึ้นเลยขึ้นเลยถ้าขึ้นได้ขึ้นเลย ต่อสมอยพี่เลย
พี่มันตีคนไม่บอดนะ
ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ป่ะเก้า
ขึ้นได้ขึ้นได้พี่
drop ได้ไหม
เราหมอละ
โอเคดี พี่ต้อง repair เรือก่อนวะเองสู้ไปเลยนะเต็มที่เลยน้อง
โอเคพี่
เรือมันมีรูอยู่แหละพี่นวดมันยิงปืนใหญ่สวนมาแสดงว่าเรือมันมีรู ถูกปะพี่พูดถูกไหม
ถูกถูกพี่
เออเพราะว่ามันยิงสวนมามันไม่ยอมมาลงไปป่า เดี๋ยวพี่จะยิงแล้วนะ คุมไว้ก่อน
คุมได้พี่ไม่กระสุนมันหมดเลยนะพี่
โอเค พูดเป็นเล่น
ตายตายตายพี่ตาย ตายสอง
สวยน้อง เดี๋ยวพี่นวดให้เองบอดไปเลยน้อง
โอเคโอเค
รู้เยอะไหม
เยอะเยอะเยอะพี่เยอะ จมจม
ก็พี่ยิง โอ้มันยิงหมดแต่ยิงสวนไงเห็นปะ GG
ตายตาย
สวยโอ้โหไอ้ก้าวเรื่อง เซ GG ไปก้าวน้อง